Tonnahm Channel วันนี้ วันสวัสดีแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะนี่ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมซากุระเรามาเล่นในiPad อีกแล้วโอ้โห โอ้โห เราเล่นใน iPad อีกแล้ว เราจะปีนข้ามสะพานไปขึ้นข้างบนเลยดีกว่า ไปไปไป let's go let's go ไป oh yeah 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 ไป ไปเลยครับผม ไปไปไป โอ้โห มาถึงโรงเรียนแล้ว มาถึงแล้ว สวัสดีจ้ะใหญ่นี่ โอ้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 สวัสดีจ้า โอ๊ยกระโดดข้ามหัวยังไงเนี่ย ขอกระโดดข้ามหัวแป๊บนึง โอ๊ย ขอดูกางเกงใน หน่อยนะ โอ๊ยคุณครูอะไรนะสวยเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวขอกระโดดก่อน มันกระโดดไม่ได้ มันกระโดดข้ามหัวผู้ชายไม่ได้ อีลามก นักเรียนอะไรลามกขนาดนี้เนี่ย อี นั่งทำงานก่อน ถึงเวลาไปสอนเด็กแล้วเลยนะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู เอ้า คุณครูอ๋อมาแล้ว สวัสดีนักเรียนทุกคนนี่นะ วันนี้ครูมีคุณครูใหม่มาแนะนำ คนคนนี้ชื่อว่า คิตตี้ ทำงานกันได้เลยนะ หรือว่าจะทำใส่ในการบ้าน หรือว่าจะทำใส่ในโทรศัพท์ ก็ได้ครับ เด็กชายรัติพัฒน์ วันนี้ทำไมถึงหนูไม่เอาอะไรมา และหนูทำการบ้านเสร็จยัง หัวหน้าห้องทำไมวันนี้ถึงหนูไม่เอามาคะ ครูจะเปลี่ยนหัวหน้าห้องดีกว่า โอ้โหเรียนเก่งตั้งแต่เทอมหนึ่งไปถึงเทอมนี้เลยเหรอเนี่ย โอเคครูให้ตัวเองเป็นหัวหน้าห้อง เสร็จแล้ว